น็อต วิศรุตสั่งทั้งโรงงานชนะใจภรรยาชมพู่ สั่งทั้งโรงงานชนะใจ อาณาจักรโรงงานน็อต วิศรุตทำเพื่อพ่อตาชนะใจชมพู่อารยา เล่าทั้งน้ำตา ซึ้งในความรัก ก่อนหน้านี้ทำเอาโลกออนไลน์ลุกเป็นไฟทีเดียว หลังมีประเด็นเกี่ยวกับสามีนางเอกดัง มีบ้านน้อย และหลงบ้านน้อยหนักมาก ทำเอาหลายคนโยงไปที่ดาราดังมากมาย และล่าสุดตกมาที่คู่ของดาราดังชมพู่อารยา และสามีน็อต วิศรุต ที่ถูกดราม่าหนักมาก หลังหลายคนปักใจไปแล้วว่าใช่คนในข่าว ก่อนที่จะมีการออกมาเฉลยว่า แท้จริงแล้วเป็นเรื่องราวของนักร้องดัง ปิ๋มซีโฟ ซึ่งวันนี้เราจะพาย้อนไปฟังรายการชมพู่อารยา และน็อต วิศรุตได้ไปออกคู่กัน ซึ่งมีช่วงหนึ่งในรายการทางด้านชมพู่อารยา พูดถึงสามีน็อต วิศรุตว่า ขอบคุณสำหรับชีวิตที่เป็นอยู่ ทุกๆอย่างที่เป็นเราทุกอย่างที่อยู่ในตัวเขาและส่งมาถึงเราทำให้เราเป็นเราในวันนี้ รวมถึง support system ทุกอย่าง รู้ว่าเหนื่อยกับงานกับทุกๆอย่าง ไม่มีอะไรจะบ่นกับชีวิตนี้ เป็นพี่ที่ให้ตลอด นอกจากนี้ในตอนท้ายทั้งสองยังฝากข้อคิดในการครองคู่ไว้อีกด้วย โดยฝั่งคุณน็อตกล่าวว่า คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากๆ เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา มีอะไรก็อยากให้คุยกันตรงๆ อย่าปล่อยให้ข้ามคืน ด้านชมพู่เสริมว่า ที่ชมพยายามยึดมาตลอดคือการให้เกียรติกัน ตรงนี้มันสำคัญ เรารักเขาเพราะเราศรัทธา ดังนั้นเราต้องตระหนักเสมอว่า ถ้าเราศรัทธาเขา เราก็ต้องให้เกียรติเขาในทุกด้านทุกอย่าง จากนั้นจึงกลายเป็นที่ถกเถียงในโลกโซเชียลทันที หลังได้มีการขุดวิดีโอเก่าของนางเอกสาวชมพู่อารยา และสามีหนุ่มน็อต วิศรุตซึ่งให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง โดยมีการพูดถึงช่วงที่หนุ่มน็อตตามจีบกระทั่งกลายเป็นกระแสร้อนหลังมีคนแชร์คลิปเก่าเมื่อนางเอกสาวชมพู่อารยา และสามีน็อต วิศรุตไปออกรายการดัง และทั้งคู่ได้เล่าชีวิต ช่วงนั้นน็อตจีบใหม่ๆ และมีช่วงหนึ่งที่คุณพ่อของชมพู่ต้องรักษาตัว ด้านชมพู่เผยว่าน็อตให้เจาะตรวจทั้งโรงงานเลย โดยคลิปนี้ถูกตัดทอนมาเป็นช่วงเวลาสั้นๆ และกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลทำให้มีหลากหลายความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าว ที่มองในแง่กฎหมายแรงงาน มันก็ทำไม่ได้หรอก แต่ตัดมาในภาพความเป็นจริง ใครจะกล้าปฏิเสธ มันคือความร่วมมือกึ่งบังคับ ทำไมถึงกล้าเล่นเรื่องแบบนี้ ได้อย่างหน้าตาเฉย การบริจาคควรเป็นไปด้วยความสมัครใจ ไม่ใช่แบบนี้ เขาไม่ได้เชิงบังคับ แต่เขาขอความสมัครใจ เพราะมีค่าตอบแทนเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเป็นต้น